3. ครีมตัวนี้สามารถรักษาฝ้าโดยการยับยั้งการสร้าง Melanin ได้แบบหายขาด ผิด 12 เรื่องโกหกเกี่ยวกับคำโฆษณาของสกินแคร์รักษาฝ้า ไม่มีครีมตัวไหนนะคะ หรือแม้หัตถการแพทย์ด้วยค่ะ ที่จะสามารถบล็อกนะคะ หรือว่ายับยั้งกระบวนการสร้าง Melanin หรือเม็ดสีขึ้นมาในตรงฝ้าได้แบบ 100% หายขาดอะไม่มี บอกก่อนก็แล้วกันนะคะว่าฝ้าคืออะไร <laughs> เราอะพูดมาถึงข้อ 3 แล้วแต่ยังไม่ได้เกริ่น introduction เลยว่าฝ้ามันคืออะไรค่ะ ฝ้ามันคือการที่ melanocyte ค่ะ มันสร้างเม็ดสีมาผิดปกติเยอะจนเกินไปนะคะ หรือมีกระบวนการขนส่งอะจำนวนมันไม่ได้เยอะขึ้นหรอกแต่ว่ามันดันมีอะไร something สักอย่างไปกระตุ้นการขนส่งอะค่ะ Melanin ที่อยู่ข้างล่าง ให้มันขึ้นมาเหนืออยู่ที่ชั้นผิวบนๆก็เลยเห็นเป็นแบบดำๆปื้ดๆอย่างนี้ไงเนี่ยค่ะ ซึ่งตรงนี้ melanocyte นะคะ มันจะถูกกระตุ้นได้ด้วยปัจจัยหลักๆเลยก็คือสิ่งแวดล้อมแสงแดดค่ะ UV light นะคะ หรือว่ารังสีแบบ visible light ค่ะ ความร้อนสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำให้เกิดขึ้นได้นะคะ เป็นปัจจัยหลักเลยค่ะ และปัจจัยข้างในร่างกายเราค่ะ ก็แรงไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันค่ะ นั่นก็คือเรื่องของฮอร์โมนค่ะ การอักเสบของเซลล์นะคะ ที่เป็นแบบเรื้อรังมาอย่างยาวนาน การกระตุ้นนะคะของหลอดเลือด การสร้างหลอดเลือดใหม่อะค่ะ ในบริเวณตรงนั้นนะคะ มันก็จะทำให้มากระตุ้นตัว melanocyte ได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะในฝ้าเลือด และก็ skin barrier ค่ะ skin barrier ของเจสสิก้านี่นะคะ นี่คือเจสสิก้าค่ะ skin barrier คือชั้นนี้นะคะ เนี่ย ชั้นกำแพงผิวชั้นนอกสุดที่เป็น stratum corneum ของชั้นหนังกำพร้าที่มีรวมอยู่ทั้งหมด 5 ชั้นนะคะ อันนี้นี่คือ stratum corneum ค่ะ ถ้ากำแพงผิวที่ไม่แข็งแรงค่ะ ก็ทำให้ตัวเซลล์ melanocyte ค่ะ ต้องทำงานแบบ overactive ค่ะ เพื่อที่จะปกป้อง ผิวเราจากรังสีที่จะมาทำอันตรายผิวชั้นในค่ะ มันก็เกิดการ over ของ delivery ไง ขนส่งจาก Melanin ที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนได้เช่นเดียวกันค่ะ 5 อย่างค่ะในกระบวนการ step แต่ละ step ว่าไอตัว Melanin เนี่ยมันถูกผลิตมาได้อย่างไรค่ะ step ที่ 1 ในโฆษณาสกินแคร์ชอบพูดคำว่า tyrosinase ค่ะ ตัวนี้นะคะมันยับยั้งเอนไซม์ tyrosinase ก็เลยป้องกันการเกิดฝ้าได้ นี่คือตัวเอนไซม์สำคัญค่ะที่อยู่ในผิวหนังของเราค่ะ tyrosinase นะคะจะเป็นตัวเอนไซม์ที่ไปเปลี่ยนโปรตีนที่ชื่อว่า ไทโรซีนค่ะ นี่คือ amino acid นะคะ ที่มันอยู่ในตามธรรมชาติในผิวของเราอยู่แล้วแหละ ให้ไปเป็นโดปาค่ะ แล้วก็เปลี่ยนไปอีกเป็นโดปาควิโนนค่ะ step ที่ 2 ค่ะ คือตัว melanosome นะคะ melanosome ก็คือถุงอะค่ะ ที่มันเป็นถุงหุ้ม Melanin นะคะที่ตัว melanocyte ได้สร้างขึ้นมาค่ะ มันจะเกิดการ maturation ค่ะ คือเจริญเติบโตไปนะคะ ด้วยกระบวนการสารเคมีโดปาควิโนนที่เพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ มันจะเกิดการ formation เกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ maturation ค่ะ เจริญเติบโตนะคะ ไปเป็น melanosome โตเต็มวัยพร้อมที่จะขนส่งแล้ว ซึ่งเมื่อพร้อมขนส่งปั๊บ เฟส 3 ต้องมาค่ะ Melanosome transfer ค่ะ ก็คือส่งไปไหนล่ะ ก็ส่งไปให้ keratinocyte ค่ะ ที่อยู่ในชั้น ที่ตื้นขึ้นมาหนังกำพร้านั่นเองค่ะ จากนั้นเมลานโนโซมนะคะ พร้อมที่อยู่บนๆแล้วใช่ไหมคะ อยู่บนๆแล้วไปเจอกับ oxidative stress ค่ะ คือสภาวะตึงเครียดของเซลล์นะคะ แล้วก็ปัจจัยภายนอกค่ะ ก็คือ UV รังสีแสงแดดต่างๆนานา ก็เลยเกิดการกระตุ้นการสร้าง Melanin เพิ่มขึ้นค่ะ ใน step ที่ 4 นี้คือ inflammation and oxidative stress ค่ะ และก็พอเกิดกระบวนการตรงนี้ว่าไงอะ inflammation ใช่ปะอักเสบปั๊บ ร่างกายค่ะ เราจะตื่นตัวขึ้นมาทันทีค่ะ มันอักเสบก็เลยต้องไปเรียก growth factors and cytokine ค่ะ สารสื่อระหว่างเซลล์นะคะ มันก็จะถูกส่งมาค่ะ เพื่อที่จะไปเรียกพรรคพวกที่เป็นเซลล์ต่างๆ นานานะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องที่จะมาเยียวยา ในเรื่องของกระบวนการอักเสบที่เกิดขึ้นตรงผิวตรงนี้ที่เราเกิดฝ้าเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งในปัจจัยพวกสารสื่อระหว่างเซลล์ตรงนั้นนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างล่ะ VEGF คือตัวดีค่ะ Vascular Endothelial Growth Factors ค่ะ คือ growth factor ที่ช่วยกระตุ้นสร้างหลอดเลือดค่ะ แล้วก็ endothelin 1 นอกจากนี้ยังมีตัวอื่นอีกด้วยนะคะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ขอเบรกนิดนึงนะคะ หมอทำไมฟัง Stem Cell 101 Acne Scar 101 เนี่ย หมอดรีมชอบอวยเนาะ อวยอะไรนะ Biomedical Technology from Cells and Product เออ หมอดรีมก็ใช้เอามารักษาหลุมสิว เอามารักษาฝ้าไม่ใช่หรอ เออ แล้วไงอะ ตัว growth factor มันทำให้เกิดฝ้าได้ เดี๋ยวก่อนช้าก่อนค่ะ คือศาสตร์ของ growth factor มันเป็นศาสตร์ที่มันซับซ้อน มันเป็นความคิดที่มันเป็นหลายมิติ มันจะมาจำตรงไปตรงมาอย่างนั้นไม่ได้ว่าไอตัว growth factor ตัวนี้นะคะ ช่วยเรื่องนี้ ไอตัว growth factor ตัวนี้ช่วยเรื่องนี้ค่ะ ต้องอาศัยเนี่ยแหละค่ะ คุณก็ฟังหมอดรีมไปเรื่อยๆเล่าในแต่ละคลิปแต่ละคลิปไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะเข้าใจโลกของ biomedtech เองค่ะ คือ พวกสารพวกนี้มันเป็นชีวโมเลกุลที่เกิดขึ้นในร่างกายเราตามธรรมชาติเลยค่ะ เมื่อในสภาวะที่ปกตินะคะ น้องก็จะทำตัวดีกับเราค่ะ นึกออกไหมมันจะอยู่อย่างปกติสุขค่ะทำให้รักษาความสมดุล homeostasis ของกระบวนการ biological activity ค่ะ ก็คือ กระบวนการชีววิทยาที่เกิดขึ้นในร่างกายในเซลล์ของเราค่ะ มันจะเป็นไปได้ปกติ เพราะมันถูกควบคุมด้วย growth factor ที่อยู่ในสภาวะปกติ เข้าใจปะที่อยู่ในสภาวะปกติ ไฮไลท์อันนี้ไว้นะคะ ทีเนี้ยไอกระบวนการที่ดิมเล่าให้ฟังทั้งหมด 5 step ของการเกิดผลิตเม็ดสีเนี่ยค่ะ มันเป็นกระบวนการไม่ปกตินะ คือมันไม่ปกติตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ตั้งแต่ที่เราถูกกระตุ้นเราถูกสร้างอะไรขึ้นมาค่ะ ทีเนี้ย VEGF ที่ดรีมบอกอะไรคะว่าจำได้ไหมดรีมเคยทำคลิปไปว่ามันสำคัญกับคนหลุมสิวมากเลยค่ะ ถ้า คนหลุมสิวไม่มี VEGF คุณจะไม่มีการสร้างหลอดเลือดใหม่มาเลี้ยงค่ะ เวลาที่คุณมาทำรักษาหลุมสิวกับหมอดรีมหมอดรีมทำให้เกิดแผลอีกรอบนึงเพื่อที่จะทำให้เนื้อเยื่อมันเรียงตัวใหม่ใช่ไหมล่ะคะ เกิดเป็นผิวหนังใหม่งอกออกมาแทนค่ะ แล้วเซลล์ตัวใหม่มันก็ต้องการเลือดมาเลี้ยงค่ะ เพราะเลือดมันมีออกซิเจนมีสารอาหาร ถ้าคุณไม่มี VEGF มันก็จะไม่มีการสร้างหลอดเลือดใหม่ เซลล์ตรงนั้นที่เกิดขึ้นใหม่ก็ตาย ถูกปะคะ VEGF ถึงสำคัญค่ะ แต่อันนั้นน่ะมันคือในสภาวะปกติไง ปกติไงที่มันจะต้องใช้ แต่ตอนนี้ค่ะ มันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ พอไม่ปกติค่ะ ร่างกายเราผิดเพี้ยนไปค่ะ ไม่ปกติอย่างเช่น ถูกแสงแดดอะไปเริงร่าท้าแดดมาค่ะ ไม่ได้ทาครีมกันแดดอะไรเลยค่ะ อุปกรณ์กันแดดอะไรก็ไม่ได้ใช้ค่ะ นั่นไง สภาวะไม่ปกติแล้ว ร่างกายผิวหนังของเราเกิด inflammation ค่ะ เกิด oxidative stress นะคะ ในข้อที่ 4 ถูกปะดังนั้นแล้วมันก็เลยไปกระตุ้นค่ะ ความไม่ปกตินี้นะคะ ก็ไปกระตุ้นให้พวกกลุ่ม growth factor พวกนี้แหละมาปราบปรามค่ะ กระบวนการอักเสบที่เกิดขึ้นตรงหน้าตรงเนี้ยที่เกิดฝ้าเนี่ยค่ะ แต่แล้วมันก็เป็นดาบสองคมไงคะในขณะที่เขาพยายามปราบปรามนะคะ แต่มันก็ไปกระตุ้น melanocyte ค่ะ ให้ผลิตเม็ดสีเพิ่มขึ้นมา เพื่อที่จะปกป้องผิวตรงนั้นน่ะจากแสงแดด get ปะใน step ที่ 5 เกี่ยวกับเรื่อง growth factor นะคะ มันมีความละเอียดอ่อนอยู่ดรีมอยากจะบอกให้คุณเข้าใจว่าคุณจะมาจำแบบตรงๆ ทื่อๆ โดยไม่คิดต่อไม่ได้ค่ะ ว่าอ๋อ VEGF อุ้ยน่ากลัวจังเลยอะค่ะทำให้เกิดฝ้าไม่ได้ค่ะ คุณต้องคิดแบบเป็นระบบนะ มันไม่ได้อันตราย มันเป็นสารชีวโมเลกุลที่อยู่ในร่างกายของเรา มันมีประโยชน์ค่ะ เมื่อมันอยู่ในสภาวะสมดุล แต่ถ้าร่างกายคุณไม่สมดุลแล้วอะเนี่ยแหละ มันก็ต้องไปกระตุ้น melanocyte ให้ผลิตฝ้าเพิ่มไงดังนั้นการใช้ VEGF นะคะ ก็คือหนึ่งใน Product ของ Growth Factor ของหมอดรีมเนี่ย ใช้สำหรับคนเป็นฝ้าดรีมใช้เพื่อสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาค่ะ กระตุ้นสร้างเซลล์ผิวใหม่ กลับมาที่หัวข้อของเรากันค่ะ ครีมตัวนี้ค่ะ โอ้โห โฆษณาว่าเนี่ย มันจะยับยั้งการสร้าง Melanin ได้แบบถาวรเลยนะ หายขาดเลยค่ะ Melanin จะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะ เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าต่อให้พวกแบบสารสกัดสมุนไพรหรืออะไรใดๆที่ใส่ลงไปในครีมสกินแคร์ตัวนั้นเนี่ยนะคะ มันทำได้อย่างมากก็คือเป็น tyrosinase inhibitors ค่ะ ก็คือไปยับยั้งเอนไซม์ที่ทำให้เกิดฝ้านั่นแหละ แล้วก็ช่วยลดจำนวนนะคะ การผลิต Melanin ลงมา ฝ้าเราเลยดูจางลงแต่ว่ามันไม่ได้สามารถไปบล็อกกลไกนะคะ ที่ไม่ให้ melanocyte ที่เป็นตัวโรงงานผลิต Melanin เนี่ย มันทำงานเดี้ยงไปเลยทำงานไม่ได้ไปเลย เป็นไปไม่ได้ค่ะ melanocyte ของเรายังคงผลิต Melanin ได้เป็นปกติเหมือนเดิม และจะผลิตมากขึ้น จะขนส่งไปยังข้างบนผิว ให้เราเห็นเป็นฝ้าปื้ดๆได้เหมือนเดิม ยังทำได้เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ มันไม่ได้เดี้ยง และไม่มีเทคนิคอะไรใดๆ แม้แต่หัตถการแพทย์เองด้วยค่ะ ที่จะไปทำให้เปลี่ยนตัว melanocyte ตรงนั้นอะ ให้มันทำงานไม่ได้อะทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันผิดมนุษย์มนาเกินค่ะ เมลาโนไซต์ของคนเรามันยังมีประโยชน์นะคะ ก็คือมันช่วยค่ะ protect ร่างกายเราค่ะ ไม่ให้ถูกทำลายจากแสงแดด เพราะ Melanin นี่แหละค่ะ มันคือเปรียบเสมือนเป็น shield นะคะ เป็นเกราะค่ะ ป้องกันแสง UV ค่ะ ไม่ให้มาทำลายเซลล์ผิวเราได้โดยตรงค่ะ ดังนั้นการที่เรามีฝ้ามันคือกระบวนการธรรมชาติของร่างกายเรานะ <laughs> เพราะว่าเราต้องโดนปัจจัยโดนทำร้ายไง โดนเกิดอักเสบนะคะ เกิด oxidative stress นะคะ ภาวะตึงเครียดของเซลล์ต่างๆ นานาค่ะ ร่างกายมันก็เลยจะต้องผลิตอะไรพวกนี้แหละมา protect ตัวเราเองค่ะ ดังนั้นเมลาโนไซต์ยังคงไปต่อค่ะ ยังได้ไปต่อนะคะ ไม่มีครีมใดในโลกที่สามารถไปยับยั้งการผลิต Melanin ได้ถาวรค่ะ ช่วง tie-in สินค้าค่ะ <laughs> ฟังความรู้จบแล้วนะคะ เราก็ต้องมีช่วง tie-in สินค้าทีเนี้ยหมอดรีมรักษาอย่างไรค่ะ สิ่งที่ดรีมทำอยู่นะคะดรีมไม่ได้ใช้น้องพิโก้ทำแต่ว่าดรีมก็ใช้นี่แหละ น้องคนเดิมนี่แหละ น้องวี Nano Fractional Radio Frequency เดิมเลยค่ะ ก็คือ Resurfacing นี่แหละค่ะ ซึ่งสรรพคุณเครื่องนี้นะคะ เขาก็บอกเราไว้ค่ะว่าสามารถลดฝ้าได้ค่ะ การ resurfacing ด้วยนาโนนะคะ ที่มันเกิดแผลขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ เป็นแผลที่ละเอียดถี่ยิบเนี่ย มันจะถูกทำให้เซลล์ตรงนั้นนะคะ เป็นเซลล์ผิวใหม่ที่มันมีความ healthy มากขึ้นค่ะ เรียกได้ว่าเราไม่ได้แค่ลบล้างเม็ดสีนะคะ ของฝ้าที่อยู่บริเวณนั้นอย่างเดียว แต่เราละค่ะล้างบางไอเซลล์เลยค่ะ ตัวเซลล์ที่มันเป็นเมลาโนไซต์ที่มันกงกงงงงงพิกลพิการสมองเสื่อม ผลิตเม็ดสีมาผิดปกติค่ะ เราทำให้เซลล์ใหม่นะคะ มันเกิดขึ้นมาทดแทนเซลล์ที่ผิดปกติตรงนั้นซะเลยค่ะ และก็ยังไม่พอค่ะ เรายังใช้ biomedical technology from cells and product นะคะ ก็คือเป็นเทคโนโลยีชีวภาพที่เราได้จากเซลล์ค่ะ เอามาค่ะ จะไปปรับเปลี่ยนนะคะ เซลล์ให้มันเป็นเซลล์ที่มัน healthy หรือเซลล์สุขภาพดี เซลล์ที่มีความเป็นปกติมากขึ้นค่ะ เป็นกลไกการรักษาถึงระดับ DNA เลยนะคะ ทีนี้สิ่งที่ดิมทำอยู่ค่ะ ดิมก็จะบอกคนไข้ของดิมค่ะว่าคุณสามารถทำควบคู่กันไปได้เลย 2 ทางเลยค่ะ เพราะว่าคนเป็นฝ้าบอกแล้วว่ามันเป็น multifactorial ใช่ไหมมันเป็นปัจจัยจิปาถะต่างๆ นานาที่ทำให้เราเป็นฝ้าไม่หายขาดแบบนี้ค่ะ ดังนั้นการที่คุณไปทำ Pico หรือ Q Switch ค่ะ คุณก็ได้ลดเม็ดสีที่คุณเห็นออกมาแล้วว่ามันถูกสร้างออกมาแล้ว แต่กลไกของเซลล์ค่ะ ที่มันยังผิดปกติอยู่ตรงนั้นค่ะ คุณก็ต้องทำการเยียวยารักษาด้วยวิถีทางของหมอดรีมนี่แหละ เป็นอีกทางหนึ่งนะคะ ที่เป็น optional หนึ่งที่จะมาช่วยทำให้เราปรับปรุงที่เซลล์ค่ะ ที่มันเป็นตัวเซลล์ที่ผิดปกตินึกออกไหมแผนการลบของเราอ่ะคือเอาทั้งสองทางเลย ทางที่แบบไอตัวเม็ดสีที่มันผลิตขึ้นมาแล้วอะค่ะ เราก็ลบล้างไปค่ะ กับไอตัวเม็ดสีที่ยังไม่ถูกผลิต แต่ว่าเซลล์ตัวโรงงานผลิตนี่แหละ เป็นตัวต้นเรื่องนะคะ เราก็ไปจัดการกับตัวการต้นเรื่องด้วยค่ะ ด้วยโปรแกรมนี่แหละผิวย้อนวัยของหมอดรีมค่ะ tie-in จบยังจบแล้ว <laughs>